ค่ะ
เรายังอยู่ที่กลุ่มบอยแบนด์ของแดนกิมจิค่ะมาที่วง SEVENTEEN ค่ะโอ้โหช่วงนี้เพลงของเขานะคะเต็มฟีดในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะเพลง
ค่ะ
Hot Hot Hot
อันนั้นเพลงเนาะเพลง
เพลงของเขาค่ะฉันร้องได้ประมาณนี้นะคะเป็นท่าประมาณนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะซึ่งอัลบั้มนี้นะคะของเขาเนี่ยได้ทุบสถิตินะคะ2ล้านและขึ้นชาร์ต
<laughs> ค่ะ
Billboard 200 ด้วยค่ะ ปังสุดๆ อีกหนึ่งวงค่ะสำหรับบอยแบนด์ K-POP ล่าสุดนี้นะคะต้องยกให้กับวง SEVENTEEN ค่ะ 13 หนุ่มมากความสามารถจากแดนเกาหลีใต้ ที่ล่าสุดค่ะนอกจากผลงานอัลบั้มภาษาเกาหลีชุดที่ 4 อย่าง Face the Sun จะสร้างสถิติทำยอดขายทะลุ 2 ล้านชุด ตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วค่ะ ถือว่าเป็นศิลปิน K-POP ลำดับที่ 2 ที่ทำได้ถัดจากบอยแบนด์วง BTS เลย นอกจากนี้ค่ะพวกเขายังประสบความสำเร็จกับการกลับไปจัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่ญี่ปุ่นในรอบ 2 ปีครึ่ง นับตั้งแต่โควิดระบาดค่ะ ก่อนจะประกาศเดินสาย World Tour ครั้งที่ 3 ใช้ชื่อว่า Be the Sun World Tour โดยกำหนดเปิดฉากที่กรุงโซลในวันที่ 25 และ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ แต่ความปังของอัลบั้มใหม่ของพวกเขาค่ะไม่จบเท่านั้น เพราะอัลบั้ม Face the Sun ค่ะยังสามารถติดอันดับ 7 ของชาร์ต Billboard 200 ซึ่งถือว่าเป็นชาร์ตใหญ่สุดสำหรับเพลง mainstream ยอดนิยมในสหรัฐอเมริกา โดยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่พวกเขาเนี่ยติดอันดับแรกของชาร์ตนี้ได้สำเร็จ หลังจากเปิดตัวอันดับ 4 บนชาร์ต Billboard World Albums นะคะ ส่วนยอดสตรีมค่ะสัปดาห์แรกอัลบั้มนี้พุ่งไปเกือบ 3 ล้านครั้ง ส่วนเพลง Hot ค่ะ Title Track ของอัลบั้มนี้ทำยอดวิวเฉพาะทาง YouTube เกือบ 50 ล้านครั้งใน 2 สัปดาห์ค่ะ เป็นไงคะ ฮอตกันทั่วโลกเลยทีเดียว
Hot hot hot
ใช่ ฉันอาจจะออกสำเนียงฮอตฮอตไปหน่อย
hot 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 ฮึบๆนี่
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะเอาแฟนๆไปติดตามฟังเพลงนี้ได้นะคะ
อืม